สวัสดีจ้าทุกท่านนี่วันนี้มาชมสวนผักไทยในสวีเดนนะจ๊ะทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ลงกระถางเรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมที่จะออก ออกไปโชว์ข้างนอกแล้วนะคะอันนี้ก็คือเพาะเองนะคะนี่ ดอกไม้เพาะเองนะคะซื้อมาเป็นถุงแล้วก็เพาะเอง นั่นก็คือมันแก้วนะคะ มันแก้วจ้า อันนี้ก็เป็นพันธุ์พริกพันธุ์ผักบุ้งนะคะจะแยกขายนะคะอันนี้ โอ้พริกทางไหนยังไม่ออกผลเด้อทางนี้ออกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เออออกแล้วเด้อ นี่ค่ะผักขะแยงนะคะ เป็นพันธุ์ผักค่ะสวยงามเนาะ นี่ค่ะถั่วเนาะ เยอะแยะเลยนะคะเป็นพันธุ์เอาไว้ขายนะคะ เป็นพันธุ์ยาวไปจ้า อู้ยโตเร็วมาก นี่ค่ะขายเป็นกระถางนะจ๊ะใครอยากเอาไป ห้อยไว้หน้าบ้านก็สวยงามนะจ๊ะ อู้ยสวยงามมาก นี่เลยจ้ะ ดูค่ะปีนี้นะจ๊ะ ที่สวนผักไทยสวยงามอลังการมากจ้า นี่เลย นู่นค่ะข้างใน ปีนี้สวนผักไทยได้ ทำแบบแนวใหม่นะคะผักบุ้งก็เอามาปลูกแบบ เป็นลอยฟ้านะลอยฟ้าคือเจ้ตั้งชื่อเขาเองนะจ๊ะ ผักแพรวผักแพรวทุกคน ของชอบเจ้เลยผักแพรวนะจ๊ะงามมาก หอม ผักแพรวเอ็นสกริง ใบมะกรูดนะคะลูกค้าถามทั้ง เอ่อลูกค้าฝรั่งก็ถามนะคะปีที่แล้วนะ ปลูกไม่พอขายเลยนะจ๊ะทุกคน ผักแพรวกำลังสวยเลยจ้า นี่ค่ะ เปิดขาย พันธุ์ผักเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใครมาก็มาจับจองได้เลยนะคะนี่ ฟักทองนะจ๊ะ สาระแหน่ โอ้ ถั่วฝักยาวจ้านี่ ใบชะพลูก็ดูค่ะพันนะจ๊ะ ใบชะพลูเลย อันนี้ก็คือบัวหิมะนะคะฝีมือ เจ้พาเพลินเองนะคะทุกคนตอนเพาะพันธุ์เนาะ เพาะพันธุ์เองโอ้ตอนนี้ใหญ่โตแล้วนะคะทุกคนเนาะ นี่เลยจ้าส่วนราคาก็มาถามที่ที่สวนได้เลยนะจ๊ะ นี่ผักบุ้งจ้าผักบุ้งก็มีเป็นพันนะคะใส่เป็นกระถางให้เลยตอนนี้ก็สูงเลยตอนนี้ปีนี้สวนผักไทยก็จะปลูกเป็นแนว เออผักบุ้งลอยฟ้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือเจพาเพลินตั้งชื่อเองนะจ๊ะ <laughs> บอยัน
ไม่ละสนนอกค่ะ
นี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ตัดแล้วนะจ๊ะ รออีกสักประมาณสองสามอาทิตย์นี่ น่าจะตัดได้แล้ว
แดนทรง
เตรียมผัดกันได้เลยจ้ะทุกคน นู่นด้านนู้นปลูกก่อน ด้านนี้ปลูกทีหลัง ด้านนู้นปลูกก่อนนู่นก็จะยาวแล้วนะ นี่ด้านนี้ปลูกก่อนนะคะทุกคน นี่เนาะ เจก็หายไปจาก YouTube นานโขเลยทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ผ่าหัวใจเรียบร้อยแล้วดูคลิปกันรัวๆเลยจ้ะ <laughs> กะเพราแดง อู้โหระพา โหระพาเรายังไม่ได้ลงไอ้นั่นใช่ไหมน้อง
ยัง
ยังไม่ได้ลงในสวนใช่ไหมอ่า เดี๋ยวจะพาไปสวน นี่ดูบัวหิมะฝีมือเจ๊ทุกคนดู โอ้ ปีนี้ก็มารุมเนาะ แต่ไม่รู้ได้ลงให้ดูหรือเปล่าเนาะ ตรง ตรง YouTube มาดูตอนนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือแค่บางส่วนนะ ปีนี้ได้หนึ่งพันกว่าต้นนะคะ หนึ่งพันกว่ากระถาง คิดว่าน่าจะรอดทุกกระถางเนาะ น้องมันรอดทุกกระถางไหม บัวหิมะ
น่าจะเสียก็เสียประมาณร้อยสองร้อยไม่เยอะ
โอ้เสียร้อยสองร้อยบอกไม่เยอะนะ เสียเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันติดลบนานมากเลยอะค่ะ ปีนี้ดูโหระพา
เนี่ยอาทิตย์หน้านี้ก็หนาวอีกแล้วพี่
ใช่อาทิตย์หน้าหนาวอีก
หนาวอีกแล้วเหรออาทิตย์หน้าโห
น่าจะหนาวอีก
ต้องหาผ้าคลุมค่ะ
ต้องคลุมอีกแล้ว
กว่าจะได้กินผักไทยโอ้
โอ้นี่แหละค่ะ ทุกคนอุปสรรคปลูกผักไทยในต่างแดนเป็นอย่างนี้ค่ะ
ขายยังไงคะใช่
นี่มะระจ้าอู้เอ้ยเริ่มออกลูกแล้วเด้อมะระทุกคน ออกลูกแล้วนั่น เห็นลูกบ่นั่น
ขายยังไงอ่ะ
หาวเด้อพี่น้องลูกอยู่ใส
อ่ะก็เอามาร้อย
นี่ค่ะมะระยังลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าอากาศจะเริ่มจะหนาวอีกแล้ว
เอาอย่างนั้นเลยเดี๋ยวพี่จะเอาไปไปลงใส่กระถางไว้
นี่มะระขี้นกนะจ๊ะ
จัดมาให้เลยร้อย
มะระจีนนะจ๊ะ นี่มันจะยาวไปถึงไหนแล้วเนี่ยดอก
อันนี้ต้นอะไรกันเนี่ย
ดอกมะระก็ออก
บัวหิมะ แล้วมัน
นี่
ใช้เวลาไหมกว่าจะเป็นหัว
นี่เลยใบเตยงามๆนะจ๊ะ เขียวชอุ่มค่ะ เอาไปปลูกประดับบ้านนะคะทุกคน
นะเนี่ย
อันนี้ก็คือบัวหิมะที่เราเพาะแบบอุณหภูมิขึ้นขึ้นลงลงเนาะที่มันที่มันต้นโตคือเอ่อเราเอาไปไว้ในเรือนเรือนที่มันร้อนประมาณสี่สิบองศาได้นะ หรือว่าสูงกว่านั้นไม่รู้
ใบโหระพามีอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็คือก็ปล่อยตามบรรยากาศธรรมชาติของข้างนอกเนาะ
พอดีแหคุณโทรมา
ก็ดูแล้วก็ได้ผลผลิตดีนะคะ บัวหิมะปีนี้เนาะแต่เรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะลงได้ตอนไหนเนาะ
มีสารพัด
นี่ค่ะ
ทำไมไม่เปิดไอ้นี่กับเขาอะซาฟารี
อันนี้ก็ มะกรูด
เขาจะได้แวะมาซื้อกันอ่ะ
มะกรูด
เขามีเปิด
เปิดเปิดอยู่นะคะ
หน้าหน้าหน้าโวกับหน้าเฮิร์สเขาจะมี
หน้าเฮิร์หนูเขามี
นี่ค่ะนี่นี่โอ้โหสวยงาม
หน้าเฮิร์หนูเขาได้จัดท้องตลาดนัดเลย
เนี่ยปลูกเอ
นี่ค่ะสวย
ต้นไม้เนี่ยออกขายอ่ะคนเขาจะ
ค่ะ
ขับรถยนต์ไปซื้อ
ช่วงหน้าเฮิร์อ่ะหนูเขามีตลาดนัดกับ
สวย
พอดีนะ
อืม
เยอะอันนี้ก็เก็บใบขายจ้ะ ไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะแล้วต้องรอทาง
นี่ โอ้ดูสปาริส หน่อไม้ฝรั่งทุกคน ดูครับ นี่ออกมาเลยจ้าเยอะแยะ ออกมารัวๆเลยจ้ะโอ้โหเยอะมากเลย นี่คือ ที่เราปลูกได้ประมาณสามปีนะคะนี่ ได้สามปีแล้วนะคะหน่อก็จะออกมาแบบเยอะประมาณนี้เลยค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็ถ้ามีเวลาก็มาถอนออกได้ค่ะตัวนี้ ของปีที่แล้ว หนึ่งโอ้โหหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองบูด เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ ทำไมกอมันออกเยอะขนาดนี้นะคะนี่ เยอะมาก เอ้ยดูหนอ นี่ค่ะ ค่อยๆเอาออก นี่ค่ะเยอะมาก อู้ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่เดี๋ยวก็จะได้เก็บ อีกสองสามวันก็ได้เก็บขายแล้วนะคะนี่ ใหญ่เลยค่ะโอ้โหเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆด้านนี้ยังไม่ว่างเก็บนะคะ ส่วนทางนี้ออกเยอะแล้ว นี่เยอะจริงๆ ก็มี <laughs> นี่ นี่ดูมีคนทิ้งหลักฐานเอาไว้ น่าจะ น่าจะถอน หญ้าแล้วก็โดน มันก็จะหักไปเนาะ ป้าทุกคนดูสิ สวยมากค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะนี่ อลังการเลยจ้า นี่ค่ะดูทุกคน นี่ค่ะ ปลูกแค่ครั้งเดียวก็ได้กินต่อเนื่องหลายปีเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะเป็นทั้งสีม่วงสีเขียวเยอะมากนะจ๊ะ ด้านนี้ก็จะเป็น พันธุ์สีม่วงนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งพันธุ์สีม่วงนะคะ ใหญ่มากดู ดูหน่อนี้ ปาด นี่นิ้วโป้ ใหญ่จริง นี่กำลังออกนี่ ขายฝรั่งชอบนะคะ ฝรั่งชอบไทยก็ชอบนะคะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ผัดใส่หมู นี่ค่ะดู สวยจริงๆค่ะทุกคน นู่นค่ะ เยอะมากโอ้โหดูลำนี้ ลำนี้ใหญ่มากค่ะนี่ ป๊อด ใหญ่เกินเหตุเกินผล ใหญ่เกิน ใหญ่จริงๆตรงนี้ยังไม่ค่อยออกนะคะนี่ โน่นค่ะ นี่คือสวนผักไทยในสวีเดนนะคะดูฟ้าครึ้มนะคะวันนี้แต่ฝนยังไม่ตกนะคะ นี่ก็คือห่าร้อนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ด้านถัดไปนู่นก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ โดนความหนาวเขาจะมีจะมีอาการช็อกนิดหนึ่งค่ะ ไปค่ะไปดู โรงอื่นกันต่อจ้าโซนนี้เป็นโซนคะน้ากับพริกนะคะ คะน้ากับพริก คะน้ากับพริกนะคะ เปิดสวนเลยนะคะทุกคน เปิดสวนอันนี้เป็นโซนของ เอ่อถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวยาวยาวก็ยาวนะจ๊ะ เออเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร อ๋อ แม่นึกว่าเพี้ย <laughs> ตกใจเบิร์ดพี่น้องเอ๋ย นึกว่าเพี้ยไม่ได้นะเพี้ยไม่ได้นะ ต้องดูแลกันดีๆนี่ค่ะต้นเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะแต่ว่า พยากรณ์อากาศบอก อาทิตย์หน้ามันจะหนาวเนาะก็ต้องครองอุณหภูมิให้ดีๆ นี่ค่ะอุปสรรคของ การปลูกผักในต่างแดนนะคะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนู้นจะเป็นตำลึงนะคะทุกคนเนาะ ตำลึงแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรนะ ด้านนู้นเขาเรียกอะไร เอ่อใบ เรียกอะไร <laughs> จำไม่ได้โอ้จำไม่ได้เขาเรียกอะไร ผักกาดหืผักกาดหืนใช่ไหม นู่นค่ะ ยาวมากทุกคนโรงนี้ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ผลผลิตดีเหมือนของปีที่แล้วมันต้องดีสินะทุกคนเนาะ ทุกอย่างมันต้องหวังผลเนาะทุกคน นี่ค่ะสวยมากอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะที่ปลูกเอาไว้เนาะ ได้อายุสามปีค่ะอันนี้คือปลูกไว้ในโรงนะคะก็จะได้ผลผลิตเร็วกว่าของที่อยู่ข้างนอกเนาะข้างนอกเพิ่งออกนะคะ ข้างในนี้เก็บไปสิบตลบแล้วค่ะนี่ เก็บไปหลายรอบมากค่ะ นั่นค่ะก็ยังขึ้นอีก ก็ยังได้เก็บเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นผลผลิตที่คะน้าเนาะ นี่ก็จะปลูกห่างกันประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะทุกคน จะปลูกกันประมาณนี้ คะน้าก็ใกล้จะได้ออกออกตลาดแล้วนะจ้านี่ ภาพไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็ มือก็จะสั่นๆ คะน้าก็เริ่มโตไปเรื่อยๆนะคะเพิ่งปลูกได้ไม่กี่ไม่กี่วันเองเนาะอุ้ยตกหลุม นี่ค่ะเริ่มโตแล้วค่ะช่วงนี้เนาะ ก็จะให้มาชมประมาณนี้นะคะ ไปจ้าไปเดินดูดูกันต่อจ้า สวยไหมคะทุกคน ป๊าด แมงลัก ใบยี่หร่า กะเพราแดง กะเพรา เขียวๆบ้านเราโหระพายังไม่ได้ลงนะคะ ต้องรอให้ต้นแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะจ๊ะ โซนนี้เป็นโซน ปลูกมันฝรั่งนะคะอันนี้ต้นกระเจี๊ยบนะคะอันนี้ ต้นกระเจี๊ยบเยอะมากนะคะเนี่ยปลูกต้นอย่างแค่นี้นะโอ้โหจะออกต้นใหญ่กว่านั้นอีก เก็บใบไปแกงไปต้มกันนะคะ ต้นหอมก็มีนะคะทุกคนต้นหอมนู่น ต้นหอมผักชีนะคะนู่นไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคนโรงนี้ยาวยาวมากๆเลยนะคะ เอ๊ะจำไม่ได้ว่ากี่เมตรเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้ ลงก็เริ่มเริ่มแตกเริ่มแตกแล้วนะ ใช่ว่ามันเริ่มแตกแล้วนะเนี่ยแตกเร็วมากเลยทุกคน ดูค่ะ เริ่มแตกแล้วแต่มันติดที่อากาศเนาะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยค่ะเอาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่าชีวิตการปลูกผักที่ต่างแดนเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกท่านนะจ๊ะ